ในครั้งนี้ครับ
อ๋อค่ะ ก็สำหรับงานโคราชมาราธอน สองพันยี่สิบสาม Presented by The Mall นะคะ จริงๆ งานนี้เราตั้งใจให้เป็นงานวิ่งระดับนานาชาตินะคะ ก็เป็นงานสนามใหญ่ของประเทศไทยเลยนะคะ ก็อันนี้จริงๆ เราจัดมาหลายปีแล้ว แต่ปีนี้ก็คือเราอยากจะปักหมุดให้เป็นแลนด์มาร์คนะคะ ก็มีทั้งในเรื่องของเอ่อนำในเรื่องของจุดแลนด์มาร์คต่างๆนะคะของโคราชนะคะ เข้ามาในงานวิ่งตลอดเส้นทางนะคะ แล้วก็มาตรฐานระดับโลกนะคะ ที่เดี๋ยวทางคุณอลงกรณ์จะเล่าให้ฟังว่ามาตรฐานยังไงนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นของที่ระลึก ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็นเสื้อนะคะ หรือว่าเป็นถ้วยนะคะ ก็ สิ่งเหล่านี้ก็คือเราอ่ะได้นำเอ่อศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านนะคะของเมืองโคราชเข้ามาผสมผสานในงานของเรานะคะ เพราะว่าเรามองว่าจริงๆ จังหวัดโคราชเนี่ยเป็นจังหวัดที่เป็นจังหวัด อันดับหนึ่งของภาคอีสานนะคะ เราก็อยากให้มีงานวิ่งที่เป็นงานวิ่งอันดับหนึ่งของภาค แล้วก็ขึ้นไปเป็นระดับโลกนะคะ ดังนั้นเนี่ยงานนี้เราก็เลยตั้งใจมากๆที่ทำให้เกิดขึ้นนะคะ ก็งานจะมีวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ ที่จะถึงนี้ก็เปิดรับสมัครวันนี้วันแรกนะคะ
ว่าจะมีสีสันไฮไลท์หรือว่าจุดเด่นแตกต่างจากครั้งที่แล้วยังไงครับ
ครับจริงๆก็ โคราชมาราธอน Presented by The Mall นะครับก็จัดต่อเนื่องมาหลายปีนะครับ ปีนี้แต่ปีนี้ที่พิเศษก็คือเราได้ยกระดับ สนามวิ่งเป็นสนามวิ่งมาราธอนในระดับ World Athletics Road Race Level นะครับซึ่งเป็นหนึ่งใน ห้า สนามมาราธอนของประเทศไทยนะครับที่อยู่ในในระดับของ World Ranking นะครับฉะนั้นผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันก็มั่นใจได้ว่าว่าจะได้รับการดูแลในเรื่องของการวิ่งในเส้นทางที่มีความปลอดภัยนะครับเรื่องของทางการแพทย์ที่ดูแลกันอย่างเต็มที่นะครับรวมถึงความสนุกสนานต่างๆ เสียงเชียร์แล้วก็กำลังใจต่างๆ ก็จะมีอย่างเต็มเปี่ยมนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ว่าถ้าใครยังไม่เคยมาสัมผัสพลาดไม่ได้ครับ ปีนี้ครบรอบ เฉลิมฉลอง ห้าร้อยห้าสิบห้า ปีนครราชสีมานะครับ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่นักวิ่งทั่วประเทศก็จะได้มาประชันความเร็วกันนะครับ แล้วก็มาเยี่ยมชมสนามมาราธอนของโคราชว่ามีความน่าประทับใจขนาดไหนนะครับครับ